หลายๆคนบอกว่า Lancer ที่มีเทอร์โบก็เรียกว่า Evo หมด จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับรหัสของเลขตัวถังนะครับ EX เนี่ย มันจะเป็น CY CA 2.0 ก็เป็นรหัส CB11 แต่ถ้าเกิดเป็น Evo X ก็จะเป็นรหัส CB11T นะครับ ตัวนั้นก็จะมีเทอร์โบด้วย แต่ EX ตัวเนี้ย มันจะไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง NA นะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแอดมินเบียร์นะครับ แล้วก็ช่องไพรัต Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอาจจะมาในรูปแบบที่แปลกซะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะมาพูดถึงรถที่ผมใช้ทุกวันนะครับ คือจะว่าทุกวันก็ไม่เชิงนะครับ ผมใช้แค่สัปดาห์นึงเนี่ย สัปดาห์ละครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ารถรุ่นนี้มันคือรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็มันน่าใช้มากแค่ไหน ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็เป็นรถที่แบบราคาถูกมากๆนะครับ ประมาณแสนกว่าบาทณปัจจุบันนะ แสนต้นๆจนถึงแสนปลายจนถึง 200,000 ในนี้แล้วแต่เรื่องของแต่งเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างเรื่องเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้า body เนี้ยณปัจจุบันเนี่ยก็แสนต้นๆนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปแบบนี้ออกมานะครับครับก็รถที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็คือ Mitsubishi Lancer EX นะครับ หลายๆคนบอกว่า Lancer ที่มีเทอร์โบก็เรียกว่า Evo หมด จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดเราดูจาก สัดส่วนและ body ภาพรวมของรถนะครับ มันแค่มิติมันก็ต่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรถของผมก่อนละกันเนาะสำหรับคันนี้ ถ้าโดยรวมของรถนะครับ รถคันนี้ผมได้มาจากศูนย์ Mitsubishi พิจิตรนะครับ ซึ่งผม จับพลัดจับผลูไปได้มานะครับ เป็นรถของ ศูนย์ Mitsubishi เราโอนเป็นชื่อเจ้าของ คือเป็นหนึ่งในผู้บริหารนะครับ ศูนย์ Mitsubishi แล้วผมก็ไม่ได้รถคันนี้มานะครับสำหรับตอนที่ได้มารู้สึกว่าไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 150,000 โล หรือว่า 190,000 นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นรถที่เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เจ้าคันนี้อยู่กับผมมา 7 ปีนะครับ มันมีชื่อด้วยนะครับ ชื่อว่าไอ้เทานะฮะ คือไอ้เทาเนี่ยโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ เป็นรถที่สวยมาก ตอนที่ได้มานะครับ เรียกว่าเดิมๆเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ว่ามันเดิมประมาณไหน นะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นว่า สภาพรถเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมแต่งมา บางส่วนนะครับ จะว่าแต่งก็ไม่เชิงนะ ต้องเรียกว่าเปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าภาพโดยรวมของรถนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปขนาดนั้นนะครับ เนี่ย สำหรับชุด part ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็น part ของ Evo 10 นะครับ เป็น จะว่าเป็น part ของ Evo 10 เลยมันไม่ใช่นะครับ เป็นงานเทียบ แล้วก็เป็นสเกลของ EX เพราะว่าถ้าเรา part ของตัว Evo 10 มาใส่เนี่ย มันใส่ไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกคือ body เนี่ยมันต่างกันแล้ว อย่างแรกนะครับ ตัว body เนี่ย ตรงนี้เลยแก้ม Evo 10 อ่ะมันจะมีออกมานะครับโผล่ออกมาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เห็นนะครับ แต่ EX มันจะไม่มีสังเกตไหมครับ มันจะเรียบเลยนะครับ Evo 10 จะมีแก้ม แล้ววัสดุเนี่ยในส่วนของแก้มเนี่ย จะเป็นอลูมิเนียม นะครับ ที่มันต่างกันนะ เอาแค่องค์ประกอบภายนอกนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ฝาก็เป็นอลูมิเนียมแล้วจะมีหลุมมีรูนะครับ แต่เนี้ยไม่มีนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ส่วน หลังก็เช่นกันนะครับ มันจะมีโป่งนะครับ สำหรับคนใส่ part แท้เนี่ยเขาก็ต้องทำโป่งออกมานะ หรือไม่ก็ปาดเลาะนะครับ ใส่โป่งของ Evo 10 นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แก้มหน้าด้วยนะครับเนี่ย ถึงจะใส่ part Evo 10 ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของไฟหรือว่าอะไรพวกนี้ มันใช้งานด้วยกันได้หมดเลยครับ ไฟหน้าไฟท้ายอย่างเงี้ยครับเนี่ย ไฟที่เป็น โปรเจคเตอร์นะครับเนี่ย ส่วนหน้าของผมเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่างานไต้หวันนะครับ มันจะเหมือนกับ Evo X ทุกอย่างเลย แต่ว่า เป็นงานเทียบที่แยกชิ้นได้ ถอด แยกชิ้นเหมือนของแท้ได้นะครับ แต่ว่าสเกลเป็นสเกล EX นะครับ แล้วก็ ในส่วนของคันนี้เดิมทีครับมันเป็น Rally Art Concept นะครับ ซึ่งเป็นตัวพิเศษ ของ ปี 2010 นะครับ มันก็เลยมีพวกสติกเกอร์ มีอะไรพวกนี้มา ส่วนเจ้าคันนี้มันเปลี่ยนล้อ Evo 10 มาแล้วนะครับ เห็นไหม เป็นล้อ Evo 10 นะฮะ แท้ แล้วก็มีหาง ตัวนี้ก็งานเทียบเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นงานเทียบนะครับ ไม่ใช่งานแท้นะ เป็นงานไต้หวันเช่นกัน แยกชิ้นได้ 3 ชิ้นนะครับ ส่วน ท้ายคันนี้นะครับ ของไอ้เทาเนี่ย มันก็เป็น ท้ายสั้น Evo 10 แต่เป็นงานไต้หวันเหมือนกันแยกชิ้นนะครับ ก็สามารถถอดชิ้นนี้กับชิ้นล่างได้ นะ วัสดุพวกนี้ค่อนข้างบางนะ สังเกตว่าบางจุดเนี่ย มันยังไม่เข้ารูป เห็นไหมครับ เพราะมันไม่ใช่งานแท้นะ มันก็จะมีหลุดมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อนี้ก็เป็นงานคัสตอมนะครับ เป็นท่อญี่ปุ่นนะ ผมจำชื่อแบรนด์ไม่ได้ แต่มันมี สัญลักษณ์บอกอยู่นะ นี่ฮะ MSE นะ เป็นท่อญี่ปุ่นนะ ผมเอามาคัสตอมใส่ แล้วอีกอย่างนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเป็น EX อ่ะ สันหลังคาครับ มันจะเป็นงานเหล็กปกตินะ เนี่ย แล้วมันจะไม่มีนูนแบบ Evo 10 ของ Evo 10 เนี่ย มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วจะนูนขึ้นมา ฮะแต่เนี้ยมันจะเรียบๆแบบนี้ อันนี้คือวิธีดูคร่าวๆนะครับ EX กับ Evo 10 ซึ่งคันนี้ EX แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ Evo 10 แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถูกแหกตานะครับ อยากรู้จริงๆเนี่ย ว่า Evo 10 กับ EX มันเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูใจเทาก็ได้นะครับเนี่ย ปลดล็อกรถนะ ตัวรหัสของเลขตัวถังนะครับ EX เนี่ย มันจะเป็น CYCA นะครับ ถ้าเป็น Evo มันจะคนละรหัสกันนะ เนี่ยฮะอย่างคันนี้แน่นอนครับนี่ CYCA เห็นไหมครับตรงนี้ รหัสตัวถังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารหัสเนี้ยมันก็จะเป็น EX ทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องภายในเนี่ยคอนโซลสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ Evo X กับ EX ครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ต่าง ครับ เกียร์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ EX ในบ้านเราจะเป็นเกียร์ CVT ทั้งหมด นะครับ ส่วน Evo เนี่ยมันจะมีทั้งเกียร์ธรรมดา MT แล้วก็ ตัวที่เป็นเกียร์ SST นะครับ ไมค์ก็จะไม่เหมือนนะครับไหม EX บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วน เรื่องอื่นๆนะครับ เรื่องเครื่องเครื่องอันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเครื่องของตัว EX กับ Evo เนี่ยก็ต่างนะครับ ต่างมากด้วย อ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องเบรกนะครับ เบรก EX เนี่ย มันก็จะไม่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นเบรกธรรมดาเนี้ยเบรกตัวท็อป 2.0 ก็เบรกธรรมดาแบบนี้ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนนะก็ซื้อตัวเบรก Evo มาใส่ได้เลยเหมือนกันนะครับ คือสามารถใส่ได้เลยไม่ต้องแปลงขา นะส่วนตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องตัวนี้ครับ ถ้าเป็น ในตระกูล EX เนี่ยเขาเรียกว่า เครื่องรหัส 4B 4B11 นะฮะในตัว Mitsubishi ex 2.0 นะครับ ส่วนตัว 1.8 เนี่ยมันก็จะเป็นรหัส 4B10 นะครับ ห้องเครื่องก็จะโล่งๆแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นตัว 2.0 ก็เป็นรหัส 4B11 แต่ถ้าเกิดเป็น Evo X ก็จะเป็นรหัส 4B11T นะครับ ตัวนั้นก็จะมีเทอร์โบด้วย แต่ EX ตัวเนี้ย มันจะไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่อง NA นะ นี่ครับ ห้องเครื่องจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือห้องเครื่องเดิมนะ ผมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย นะครับ เป็นเครื่องเดิม เรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ มันต้องเทียบอะครับว่าคุณขับประมาณความเร็วแค่ไหน ถ้า เราขับสัก 104 105 แน่นอนครับ มันลงมาถึง 10-11 โลลิตรแน่นอน ถ้าเกิด 120 ก็อยู่ประมาณ 12-13 นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้น ก็ประหยัดลงมาอีกนะครับ ผมเคยทำได้เนี่ย 15-16 โลลิตรนะครับ ก็ขับแค่ประมาณ 70 80 90 นะ กินลมชมวิวครับ ในเรื่องสมรรถนะเนาะของรถเนี่ย โอเคนะครับ ในรอบต้นเนี่ย มันจะค่อนข้างอืดนะครับ ตามกำลังเครื่องมันเลย แต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย มันก็ไปได้ของมันเรื่อยๆนะครับ ส่วนกองเนี่ยมันตัดอยู่ที่ 190 นะครับ ถนนบ้านเราก็ที่รู้กันนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่แบบ ชานเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดเงี้ยมันวิ่งไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ก็วิ่งกันอยู่ประมาณ 120 103 ประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้ทำความเร็วสูงสุด 190 นะครับ แต่รถก็จะ รู้สึกว่ามัน ลอยๆแล้วนะครับ เพราะว่า มันไม่รองรับความเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วน body ตัวถังอะไรทุกอย่างเนี่ยรถคันนี้น้ำหนักประมาณตันกว่าๆนะครับ ซึ่งค่อนข้างหนักมันทำให้หลายๆคนมองว่ามันกินน้ำมันจุกจิก แต่สำหรับผมเนี่ยอยู่กันมาเนี่ยผมเปลี่ยนแค่ปั๊ม ABS ไปตัวเดียวเองนะครับ ไม่มีปัญหาเลยเรื่องไดสตาร์ทเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องบำรุงรักษาก็ เช็คระยะ เข้าศูนย์ตลอดเหมือนกันนะครับคันนี้แต่ว่า เราก็ต้องชั่งใจนะครับว่าการเข้าศูนย์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าศูนย์ Mitsubishi นะครับเขาคิด ค่าบำรุงเนี่ยเป็นรายชั่วโมงนะครับในเรื่องค่าแรงอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาคิดแบบนั้นนะฮะ การดูแลอย่างนะครับสำหรับรถที่มี ระบบซับซ้อนใน EX นะครับมัน ถ้ามันเกิดเสียจุดหนึ่งเนี่ยครับไฟมันจะขึ้นโชว์ทั้งหมดเลยเราสามารถไปหาร้านข้างนอกแล้วก็ ให้เขาเช็ค นะครับให้เขาเสียบ อุปกรณ์ตรวจเช็คนะครับว่าเช็คได้ว่าจุดไหนมันเสีย เราก็เลือกเปลี่ยนตามจุดนะครับอะไหล่เนี่ยมีได้ตามเชียงกงทั่วไปนะครับในกลุ่มในเพจก็ได้นะครับขายกันเยอะเลย ทุกอย่างเหมือนกับรถ ญี่ปุ่นปกติในเรื่องอะไหล่พื้นฐานนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรา ข้ามความพื้นฐานไปแล้วไปใช้อะไหล่แต่งเนี่ยนี้ต้องทำใจยอมรับนะครับว่ามันแพงมากๆนะครับแต่ละชิ้นนะครับทั้งงานเทียบทั้งงานแท้ แพงทุกอย่างนะครับถ้าเป็นของแต่งนะก็ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda เนี่ยเขาจะเป็นสายแท้ที่แบบ งานโคตรแพงเลยของเราเนี่ยทั้งเทียบทั้งแท้แพงหมดนะครับเนี่ยอย่างหน้า ตัวนี้ครับหน้า Evo X เนี่ยที่เป็นสเกล EX นะงานแยกชิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 นะครับตัวเนี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นงาน TRC นะครับ ก็ประมาณ 12,000 นะครับ เป็นพลาสติก PP นะครับเนี่ยพวกเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่มันเป็น ABS เขาบอกแบบนั้นนะครับผมไม่ชัวร์นะ อันนี้คือข้อมูลที่ได้มาแต่ว่าข้อดีของมันคือมันก็จะเข้ารูป เห็นไหมครับ เข้ารูปแต่ เราก็ต้องดูด้วยครับว่ากิฟที่เราซื้อมาเนี่ย มันใช้กับเจ้า งานชิ้นนี้หรือเปล่านะครับอย่างผมเนี่ยใช้กิฟตัวเดิมนะ มันก็เลยเงิงแบบนี้จริงๆมันเข้ารูปเลยนะ ส่วนเรื่องฟังก์ชันต่างๆนะครับเนื่องจากเจ้าเท้าของเราเนี่ยมันเป็น ตัวปี 2010 กระจกก็ยังไม่พับไฟฟ้านะครับพับมืออยู่แต่ว่าเป็นปรับไฟฟ้านะตรงนี้ครับปรับไฟฟ้า กระจกออโต้เหมือนกันแต่ว่าออโต้ฝั่งคนขับฝั่งเดียวที่เหลือนี่คือเป็น manual นะฮะ ส่วนด้านท้ายของตัวรถ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูห้องโดยสารนะเปิดหมดเลย ห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับเพราะว่าตัว Mitsubishi ex เนี่ยมันจัดอยู่ใน C segment นะครับเป็นรถขนาดกลางนะ เบาะสามารถพับได้นะครับ พับได้เกือบหมดเลยนะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเปิดท้ายรถให้ดู นะครับ นี่นะครับ ท้ายของรถ ก็ จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ คันนี้ก็ครบคันนะครับ มี แม็กกาไลท์อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับเนี่ยยาง สำรองอะไหล่ก็ยังอยู่ครบเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมบอกมันเป็นรถเดิมนะ ส่วนเรื่องการพับเบาะนะครับ หลายๆคนที่ชอบขนของเนี่ย ตัว EX เนี่ยมัน สามารถพับเบาะได้ หมดเลยนะครับ เนี่ย ผมพับให้ดูนะ แต่ว่า มันจะพับแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะพับแบบนี้คือไม่ได้พับทีละเบาะ พับได้ เบาะนึงแล้วก็พับอีกคู่นึงแบบนี้นะครับ ก็ เกือบเรียบนะ ใครที่ใส่ของเนี่ยก็ขนของได้ไม่แพ้พวกตัวฮัทแบ็กเหมือนกันนะครับ เพราะตัวแฮชแบ็กเขาก็ ใส่ได้ประมาณนี้เนาะในแบรนด์อื่นนะครับ Mitsubishi ex ไม่มีแฮชแบ็ก แต่จะมีขายในต่างประเทศเป็นตัว Fortis นะครับ เป็นตัว 5 ประตู นะ ก็มีในไทยอยู่1คันนะครับ ทำเต็มเลยที่วางเครื่อง Evo 10 นะครับ คันนั้นนะโหเป็นที่ใฝ่ฝันเลยแหละ เพราะปัจจุบัน 5 ประตูเนี่ยมันจดไม่ได้แล้วนะครับ ทางขนส่งเขาไม่รับจดแล้ว นะครับ พี่คนนั้นถือว่าโชคดีมากๆนะ ก็ต้องมีตังค์นิดนึงนะครับ อ๋อแล้วผมลืมพูดอีกเรื่องนะ ตัว Mitsubishi ex เนี่ย ในเมืองนอกครับ เขามีตัวที่ขับ 4 ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ CVT แล้วก็เป็นตัว MT ด้วยครับ ที่ขับ 4 นะ EX บ้านเราก็จะเป็น ขับ 2 นะครับ ขับหน้าขับ 2 นะฮะ ส่วน Evo เนี่ยแน่นอนครับขับ 4 อยู่แล้ว นะครับ ส่วนเรื่องกำลังเครื่องผมไม่แน่ใจนะ Evo X น่าจะอยู่ประมาณ 280 แรงม้าไหม ถ้าเดิมๆนะครับ แต่ EX ตัวเนี้ยอยู่ที่ 154 แรงม้านะครับ ตัว 2.0 ตัว 1.8 น่าจะอยู่ประมาณ 134 ป่ะ ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผม หาข้อมูลมาได้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งในตลาดที่ราคาต่ำมากๆนะตอนนี้ ผมเห็น แสนต้นๆก็มีแล้วนะ ก็ได้แล้ว แต่เรื่องบอดี้เรื่องเครื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ในช่วงหนึ่งนะครับ มี รถของธนาคารกรุงเทพ ซึ่งใช้เป็น Mitsubishi ex ตัวท็อปแต่เป็นตัว 1.8 นะครับ สีฟ้า อันนั้นน่ะมีการประมูลออกมาขายนะครับ ผมเห็นเนี่ยไม่เกินแสน นะครับ แต่ต้องบอกว่ารถประเภทนั้นน่ะถ้าเราซื้อมาแล้วเราต้องทำใจยอมรับนิดนึง บางคันเนี่ยคือความร้อนขึ้นนะครับ เครื่องพัง ก็มีนะครับที่ออกมานะครับในกลุ่มเห็นอยู่แล้วก็ต้องขายทิ้งเนี่ยครับเพราะไปต่อไม่ไหวซ่อมไม่ไหวนะครับ แต่จริงๆถ้าทำให้มันจบเลยอ่ะมันก็ง่ายนะ ก็คือเครื่องตัวนี้ครับ 4B11 เนี่ย เครื่อง 2.0 เนี่ยมันถูกมากๆนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ก็ 20,000 30,000 ก็หาซื้อได้นะครับ ส่วนเรื่องวางอะไรเนี่ย มีอู่เก่งๆเยอะแยะนะครับ ที่สามารถวางเครื่องพวกนี้ได้นะครับ อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับ มันจะมีอีกรหัสหนึ่งก็คือ 4B12 พวกนั้นก็จะเป็นเครื่อง 2.4 ระบบวาล์วแปรผันนะครับ ไมเวกเหมือนกันนะฮะ ก็อยู่ในพวกสเปควากอน แต่ในเมืองนอกเนี่ยก็ถูกเอามาวางใน EX ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเป็นรหัส 4B หรือว่าตระกูล 4B เหมือนกัน นะฮะ ส่วนที่ผมซื้อคันนี้มานะครับ ผมคิดว่า มันเป็นรถคันหนึ่งที่สวย ถึงแม้ว่า มันจะมีรถรุ่นใหม่เนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยณวันนี้นะครับ รถรุ่นนี้ก็ยังสวยอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่รถที่คนนิยมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมมองนะ คนที่อยากเล่นราคาหรือว่ากลัวว่าราคาตกไปฝั่ง Honda ดีกว่า นะครับ ไป FD ไป ตระกูลอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่า มิตซูเนี่ยซื้อมาสำหรับใช้งาน และแน่นอนมันติดมือคุณแน่นอนนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็รักรถคันนี้มากนะ เพราะว่า รถเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนกับเกราะคุ้มกันเวลาเราเดินทางนะครับ สำหรับรถยนต์นะครับ เพราะว่าเรานั่งอยู่ในมันนะฮะถ้ามันคุ้มครองเราได้เนี่ย ผมถือว่ามันคือ ชุดเกราะ สำหรับคนเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะตัดสินใจเรื่องรถ ก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นเรื่องสมรรถนะ เรื่องความปลอดภัย เรื่อง maintenance นะครับสำหรับ EX คันนี้นะครับ maintenance เนี่ยมันก็อยู่ที่ ความพึงพอใจเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเข้า B Quick เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง 3,000 ผมตีไม่เกิน 3,200 ภายในก็ผมดูว่ามันค่อนข้างลงตัวนะครับ ในวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีงบประมาณ ผมก็อยากลงตัวเครื่อง 4B11T เหมือนกันนะครับ 4B11T เนี่ยมี 2 รหัสนะครับ มี 4B11T ที่เป็นฝาดำนะครับ อันนั้นก็ 200 กว่าแรงม้านะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แล้วก็มีฝาแดงที่มันเป็นเครื่องของ Evo X นะครับ ฝาดำเนี่ยมันอยู่ใน Fortis เมืองนอกเป็นเทอร์โบครับ เป็นตัวเทอร์โบ เป็น m y w e c 2.0 เทอร์โบ เป็นรหัส CB11T เหมือนกับรหัสเครื่องของ Evo X นะครับ ซึ่งราคาก็ ประมาณ 250,000 260,000 นะครับ ก็ไล่ๆกับตัว เครื่องของ Evo X เลยนะครับ ก็คนที่รับวางเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับ ช่างบ้านเราเนี่ยเก่งนะครับพ่อค้าก็เยอะ ครับเพราะฉะนั้นเครื่องเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหา ถ้าเอามาได้นะครับ มีใบอินวอยถูกต้องก็จับยัดเข้าใส่ EX ก็ได้นะครับ แต่คนที่ทำอย่างนั้นได้ก็ต้อง เงินสำรองมีพอมานะครับ เพราะว่าวางด้วยย้ายระบบสายไฟทั้งชุดอย่างเงี้ยครับไหนจะช่วงล่างอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า เอามาลงเฉยๆเนี่ย มันก็คงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> มันต้องมาจูนด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าช่วงล่างเนี่ยเรารับไหวหรือเปล่า เพราะว่าช่วงล่าง EX เนี่ยมันแตกต่างกับ Evo นะครับ โดยพื้นฐานเนี่ย โดยเฉพาะพวกฐานล้อ พวกปีกนก พวกอะไรพวกเนี้ย มันต้องเปลี่ยนเอามาใช้ของ Evo ด้วย เพื่อสมรรถนะในการใช้นะครับ ส่วนคันนี้ผมก็ไม่ได้มีแต่งอะไรไปมากนะ ก็ มี part รอบคันนะครับ เป็นงานไต้หวันแยกชิ้น แล้วก็ มีโช้ค นะครับ เป็นของ Bridge นะครับ เนี่ยโช้ค strut ของ Bridge ก็ มีล้อ Evo X นะครับ เนี่ย 4 วง มีแค่นี้แหละนะครับ มีแค่นี้เลย แล้วก็มีกันโคลงมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดของโค นะครับ มีแค่นี้เลยหลักๆ อันนี้ฝาผมยังไม่ได้ใส่นะ ยังโล่งอยู่นะ อันนี้แต่ล้อเบิกมาใส่นะครับ เพราะว่า ล้อนี่มันทำสีมาใหม่ มันไม่ใช่ตัว เดิมของมัน ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นล้อตัว Evo X ธรรมดานะครับ เป็นตัวสี ปอนเงิน นะครับ ตัวธรรมดานี้ผมไปทำสีมาใหม่ เป็นสีของ น่าจะเป็นล้อ โบนะครับ ของโบก โบกตัวไหนก็ไม่รู้แหละ แต่สีมันน่าจะใกล้เคียงตัวนั้นนะครับ ตอนแรกผมอยากได้สี Final Edition แต่ว่า เราไม่รู้ว่าสี Final ล้อเนี่ยมันประมาณไหน แต่เท่าที่ สืบมาเนี่ยมันเป็นสีเทากันนะครับ แต่เทากันก็ เนี่ยผมก็ได้สีนี้มานะ สั่งเขาไปเทากัน แล้วก็ไปเลือกสี ก็มันก็ดูเข้ากับตัวรถดีนะครับ เพราะว่ารถผมเป็นสีเทานะ ไว้เทาเนี่ย นะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ เราจะได้รู้ว่า EX UX ต่างกันตรงไหน แล้วก็รถของผมเนี่ยมันคือรุ่นอะไร นะครับ ก็ผมใช้งานมา 7 ปี เข้าปีที่ 8 ยังไม่มีงอแงอะไรทั้งนั้นนะครับ มีแค่ปั๊ม ABS ที่ผมเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนเรื่องความร้อนก็ปกตินะ เนี่ย น้ำไม่ดัน เพราะว่าผมเช็คตลอดนะ ส่วนเรื่องค่า maintenance เนี่ยต่ำ ถูกเลย พอๆกับราคารถนะครับ อะไหล่เชียงกงก็มีเยอะแยะครับ เปลี่ยนได้ทั้งคัน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรง นะครับ ก็สามารถใช้งานเจ้า EX ได้อย่างสบายใจแล้ว ส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถ้าเหยียบเยอะ มันก็กินนะครับ อย่างผมเนี่ยขับอยู่ 90 120 ประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมสัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมใช้แค่ครั้งเดียว ผมไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะออกมาใช้ทุกวันอันนี้ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่า อัตราการสิ้นเปลืองมันค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าใช้แบบว่าสัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละ2ครั้งเนี้ยผมพอไหวนะฮะ เพราะว่า ผมใช้ทีเนี้ยก็ขับไกลอยู่นะ 200-300 โลขึ้นเหมือนกันนะครับ มันก็เลยพอถูๆถ่ายไปได้ถ้าเฉลี่ยเป็นรายวันนะครับ แต่เกิดมาใช้งานทุกวันเนี่ยไม่แนะนำนะ ถามว่าเหมาะเป็นรถคันแรกหรือเปล่า คันนี้ไม่เหมาะนะ ผมมองว่ามันน่าจะ เป็นรถ คันที่2ที่3ซะมากกว่า ถ้ามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่เหมาะเป็นรถคันแรก เพราะว่ามีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่ว่ามันจะเสีย จะพังและมีเรื่องจุกจิกได้สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ Mitsubishi นะครับ แต่ในเรื่องคุณภาพเนี่ย รถคันนี้ให้ได้ทุกอย่างครับ เนาะ อย่างน้อยก็ให้ความหล่อได้แล้วนะครับ มันอาจจะเป็นรถที่ปีเก่าแล้วนะครับ ปีลึกแล้ว แต่สำหรับคนชอบนะครับ maintenance ถึงดูแลดีเนี่ย ใช้งานได้สบายนะครับ ไม่มีเรื่องน่ากังวลเลย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมความจริงอยากจะแบบแค่ทำความรู้จักรถเฉยๆนะ ไม่ได้คิดจะมาทำอะไรยืดยาวแบบนี้นะ แต่ดูเหมือนจะยาวแล้วนะครับ เนี่ย นี่ผมถ่ายให้ดูภาพรวมอีกทีนะฮะ ว่ารถคันนี้ เป็นยังไงบ้าง นะครับ คือตอนทำเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำทีเดียวนะ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่น นะครับสำหรับคนที่มองหารถมือ 2 อยู่เพราะราคาตัวนี้แสนกว่าบาทเอง ราคาตกมากนะครับ นี่ยังเบาะอย่างไรผมก็ไม่ได้เก็บนะ นะฮะ รถจดปี 2010 นะครับ รถ 50 ปีนี้ 68 18 ปีถูกต้องครับ รถคันนี้ นะครับ จริงๆโคมไฟก็เหลืองแล้วนะแต่ผมก็ไปทำมาใหม่นะครับ จะเห็นว่ามีรอยเนี่ย นะครับ ช่างนครสวรรค์ทำให้นะครับ คนนี้เก่งนะ เขาทำแบบ รับประกันด้วยนะครับ รับประกัน 2 ปีด้วยเนี่ย เครื่อง NA นะครับ 2.0 เนี่ยมัน ไม่เหมือน Honda เนาะ มันค่อนข้างอืดนะครับ ของตัว EX อะ ในช่วงออกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นในเมืองเนี่ยเลิกฝันไปเลยนะครับ ถ้าจะเอาประหยัดนะ ตกไป 10 ถึง 11 โลลิตรแน่นอนในเมืองนะครับ รถติดๆเนี่ยมีร้องไห้กันบ้างนะครับ นะ แล้วก็เรื่องน้ำหนักตัวรถด้วยสำหรับใครอยากไล่เบานะ เปลี่ยนฝา นะครับ เปลี่ยนแก้ม เปลี่ยนโป่งหลัง ก็จะเบาไปเยอะนะครับ เพราะว่าพวกนี้ค่อนข้างหนักเลยนะ แต่ความจริงถ้าสำหรับผมนะ เปลี่ยนฝาก็พอ เพราะอย่างที่บอกว่า Mitsubishi เนี่ย ตัว CY 4A เนี่ย มันมีหลายเวอร์ชันมากๆนะครับ มีเวอร์ชัน เทอร์โบ NA นะครับ มีหลายตัวเลย มีขับ 4 มีอะไร ผมก็อยากเล่นเป็นตัว CY4A ที่เป็นตัว Ralliart นะครับ นะก็หน้าก็จะไม่ใช่แบบนี้นะ เป็นหน้าศูนย์ของตัว Minor Change นะครับท้ายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ซึ่งคอนเซปต์ของผมเนี่ยอยากจะทำเป็นตัวนั้นนะครับ แล้วก็คิดว่าจะทำด้วย แล้วไวๆนี้ผมก็เลยคิดว่า รถพวกนี้ครับมันคือรถจริงๆ แล้วผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ตังค์อะไรจากมันนอกจากมันพาผมไปหาเงินแค่นั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำของแต่งออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำของแต่งแบบไหนอะไรออกมานะครับ เป็นงานของผมเอง ซึ่งผมจะทำกับน้องนะครับ คิดกันขึ้นมานะก็ไวๆนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ กับเจ้าเทาคันนี้นะครับ แล้วดูว่าผมเนี่ยจะทำอะไรกับมันบ้าง แต่เบื้องต้นก็มี ทำล้อทำอะไรไปนิดหน่อยแล้วแหละ เพราะช่วงนี้ก็ ตังก็ร่อยหรอนะครับ คำว่ารถนี่มันรถจริงๆนะคุณผู้ชม มีรถก็คือรถจริงๆ ก็ลองไปหาดูนะครับ ลองไปตัดสินใจดูนะครับ กับรถหน้าตา ดูดุดันแบบนี้นะครับ กับราคาประมาณแสนต้นๆ ก็ยังน่าใช้อยู่ มันเป็นรถคันแรกของผมด้วยนะ คันนี้ แล้วผมก็รักมันมากด้วย นะครับ ก็ใครที่มีรถรุ่นไหนและถูกใจยังไงนะครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังมาละกันนะครับ ผมจะไปตอบใต้คอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ